สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนของครูนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณ Kru Bankie กันอีกแล้วสำหรับวันนี้จะเรียนกันในเรื่องอะไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณ Kru Bankie กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในข้อที่ 1 กันเลยนะครับ เป็นข้อแรก ข้อนี้นะครับ Kru Bankie ก็จะให้นักเรียนทำเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ มาดูที่ Kru Bankie ทำเป็นตัวอย่างกันก่อนเนาะ โดยโจทย์เขาถามเราว่า ให้เรานั้นสืบค้นข้อมูลลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่แล้วบันทึกผลนะครับ สิ่งมีชีวิตเขาให้เราหามาทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันนะครับ สังเกตว่าจะมีทั้งหมด 5 ช่องใช่ไหมครับ สำหรับในช่องของสิ่งมีชีวิต ซึ่งในช่องนี้นะครับก็ให้เขียนเป็นชื่อของ สัตว์ที่เราหาไปเลยนะครับ อาจจะเป็นสัตว์หรือพืชก็ได้เนาะเพราะว่าเขาก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกันนะครับ จากนั้นให้เราเขียนแหล่งที่อยู่ของเขาแล้วก็โครงสร้างและลักษณะที่เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นปลานะครับ Kru Bankie ขอยกตัวอย่างเป็นปลาหางนกยุงละกันนะครับ เพราะว่า นักเรียนหลายๆคนอาจจะเคยเลี้ยงเนาะซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยเลี้ยงก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็มาดูพร้อมๆกันนะครับ โดยปลาหางนกยุงนั้น Kru Bankie ขอเขียนก่อนนะครับ ปลาหางนกยุงนะครับ ปลาหางนกยุงเนี่ย แหล่งที่อยู่ของเขาคืออะไรครับ คือในน้ำใช่ไหมครับ แล้วเขามีโครงสร้างอะไรที่เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่ของเขาก็คือเขาอาศัยอยู่ในน้ำดังนั้นเขาจะต้อง ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำโดยมีการเคลื่อนที่โดยใช้อะไรครับ มีครีบใช่ไหมครับ มีครีบ5ชนิดเลยนะครับ ที่จะช่วยในการเคลื่อนที่และว่ายน้ำ คราวนี้เราก็เสร็จไปแล้ว1ชนิดนะครับ ชนิดต่อๆไปเนี่ยก็ให้นักเรียนลอง คิดเองนะครับ ให้เขียนลงไปเนาะแล้วก็ บอกแหล่งที่อยู่มานะครับ แล้วก็บอกว่าโครงสร้างของเขาเหมาะกับแหล่งที่อยู่ยังไง บางคนก็ยัง นึกไม่ออกเนาะเรามาดูอีก1อันละกันนะครับ ซึ่ง Kru. Bankie ก็ขอยกตัวอย่างเช่น ผักตบชวานะครับ อันนี้เป็นพืชบ้างเนาะ ผักตบชวา ผักตบชวาก็อาศัยอยู่ในไหนครับ เป็นพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมครับ จะอยู่ลอยอยู่เหนือน้ำเนาะ โดยเขาอยู่ได้ยังไงนะครับ ซึ่งผักตบชวานั้นเนี่ย ต้นของเขาเนี่ยจะมีโพรงอากาศใช่ไหม เพราะว่าเขาจะต้องลอยน้ำ ดังนั้นเราก็เขียนไปว่า ลำต้นนะครับ มีโพรงอากาศ ช่วยในการลอยน้ำ Kru Bankie เขียนน้ำไม่พอนะ Kru Bankie มาเขียนข้างล่างนะครับ โอเค ก็หวังว่านักเรียนจะทำต่อได้นะครับ เนาะเพราะว่าสิ่งมีชีวิตก็มีเยอะแยะมากมายเลยเนาะเราก็เขียนแหล่งที่อยู่เขาไปด้วยแล้วก็เขียนว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยเหมาะสมยังไงนะครับ อาจจะเป็นเป็ดก็ได้ใช่ไหมอาศัยได้อยู่ทั้งในน้ำและบนบกเพราะว่าเป็ดเขาเนี่ยมีอะไร เขามีพังผืดอยู่ตรงเท้าใช่ไหมครับทำให้สามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้ หรืออาจจะเป็นอูฐใช่ไหมครับอยู่ในทะเลทรายมีขายาวมีหนอกสะสมไขมันขนตายาวป้องกันทรายเข้าตาก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นต้นโกงกางใช่ไหมต้นโกงกางก็อยู่ในป่าชายเลนนะครับ โครงสร้างของเขาก็คือเขาจะมีรากค้ำจุนยื่นออกมาจากลำต้นใช่ไหม ซึ่งรากค้ำจุนนั้นก็จะป้องกันไม่ให้ลำต้นโค่นล้มได้ง่ายนะครับเพราะว่าป่าชายเลนเนี่ย ก็จะเป็นดินเลนใช่ไหมครับต้นไม้ที่อยู่ก็ อาจจะล้มได้เพราะว่าดินเนี่ยไม่ได้แน่นนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในข้อที่2นะ ข้อที่2นะครับเขาบอกว่าให้พิจารณาภาพที่กำหนดแล้วบอกความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม โดยเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ Kru Bankie ขอยกตัวอย่างเป็น ข้อที่1นะ ข้อที่1สิ่งมีชีวิตชนิดนี้คืออะไรนะครับ นักเรียนหลายคนรู้จักใช่ไหมคือ แกะใช่ไหมครับ เขียนไปว่าแกะนะครับ สิ่งแวดล้อมคืออะไร สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเขาก็คือจะเป็นทุ่งหญ้านะครับ โดยที่ทุ่งหญ้านั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์ก็คืออะไร คือทุ่งหญ้าเป็นแหล่งอาหารของแกะ เพราะแกะ ทานพืชใช่ไหมครับ กินพืชเป็นอาหารเป็นสัตว์กินพืชเนาะ ก็เลยบอกว่าทุ่งหญ้านะครับ เป็น แหล่งอาหารของแกะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ส่งกลับมาในไลน์นะ สำหรับวันนี้นะครับ Kru Bankie ก็จะ มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจยังไงนะครับ Kru Bankie ก็จะมีไกด์คำตอบไว้อยู่ท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนของ Kru Bankie นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้เรียนกันไปพอจะเข้าใจไหมคุณ Kru Bankie นะครับก็อยากให้นักเรียนนั้นอยู่บ้านทบทวนเนื้อหาให้มากๆนะครับเราจะได้เก่งนะแล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ